สวัสดีครับพี่น้องชาวอัวทุกท่านที่อยู่แดนไกลต่างประเทศส,สปปลาวหรือต่างประเทศที่รักทุกท่านนะครับวันนี้มีโอกาสได้เข้าคอ,อกอัวนะครับนำเสนอนะครับให้พี่น้องชาวอัวได้ดูกันนะครับ ผมสมแม่เล่ตัวนี้นะครับเล่ลูกผสมผสมลูกบีบมาโต้นะครับบีบมาเจกงโตนะครับกำลังกินนมอยู่นะครับห้าเดือนนะครับออกเมื่อเดือนธันวาที่6กหกหกนะครับเพิ่งจะผ่านไปได้หเดือนวันนี้ก็คือ วันที่แปดเมษายนเอ่อจัดพิษภานะครับพอโทษนะก็ออกมาดูรูปร่างนะครับนะได้ไปทางพ่ออยู่นะครับนะสมกับทีนะ่ต้องการอยู่นะครับลูกนะบีม,เ,มตเตอร์ตัวเมียนะครับออกมาเป็นตัวเมียนะนะดูความน่ารักของเขานะครับ อันนี้ห้าเดือนแล้วยังกินนมอยู่นะครับนะยังไม่ได้จับยานมน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับที่จะจับยานมนะลูกแม่นี้นะครับสำหรับแม่นะครับก็สูงประมาณร้อยสามสิบได้นะครับประมาณนะครับแต่ให้ลูกนะครับให้ลูกสวยมากเลยนะครับลูกกองโตนะครับ ดูแผ่นหลังนะครับเพง่กนดูแผ่นหลังแผ่นหลังมาดีนะครับแผ่นหลังมาดีสัดส่วนนะครับดูได้นะครับตอนนี้กำลังผ่านไป5เดือนนะครับเดี๋ยวเราคอยมาติดตามกันอีกทีนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นพัฒนานะครับลูกบีบมาเตอร์ผสมไว้ทั้งหมดก็ประมาณ4-5หแม่นะครับ4-5หแม่ลูกบีบมาเตอร์นะครับเรามาดูแม่นี้กันนะครับเป็นแม่ลูกผสมบ้านๆมานะครับติดเล่มานะครับมาเป็นแม่พัน์ุแม่บ็อกนะครับก็บีบบีบมาเตอร์อยู่ตอนนี้นะครับ แม่เ็าไม่ได้ตัวใหญ่ตัวสูงนะครับเป็นลูกผสมไทยไทยเล่นะครับดูนะครับแผ่นหลังของเขานะครับนะครับเพิ่งทำเขาผ่านไปได้สองอาทิตย์นะครับเพิ่งจะทำเขาไปเรามาดูกันการพัฒนานะครับว่า จะออกมาในรูปไหนนะครับจวค่อยมาติดตามมาอีกทีนะครับก็ได้สัดส่วนที่นะครับน่าพอใจนะครับระดับหนึ่งนะครับลูก5เดือนจะเท่าแม่แล้วนะครับลูกหเดือนก็มาดูกันนะครับขาก็ใหญ่ดีนะครับทั้งขาหน้าขารลังนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีนะครับในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับดูดูบรรทายหน่อยนะครับ,นะรบลุกตัวเมีย้อนแสงไปนิดนึงนะให้ดูแผ่นล้างท้ายนะครับก็มาดีนะครับบรนทายนะมาดี เป็นเจ้าเนื้อพอสมควรนะครับก็คงนะครับนำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องชาว,วนะครับชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อนะครับเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ่าวคำว่าสวัสดีครับ